ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กะในมื้อนี้กะโชคชัย อินไทยแลนด์กะจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ กะมาเบิ่งกระเทียมนะครับ หลังจากที่นี่ครับ ข้างหลังกะเพิ่นเก็บเกี่ยวมาแล้วนะครับ เป็นพาเลทมาเลยครับ แล้วกะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับว่าเพิ่นจะจัดเก็บหรือว่าเพิ่นตากไว้จั่งใด แล้วก็จะเฮ็ดจั่งใดนะครับ เพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ประมาณนั้นครับ ก็ติดตามรับชมได้ครับ ครับ นี่ครับ ก็เป็นกระเทียมครับที่เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ เพิ่นก็จะเอามาใส่ไว้เป็นพาเลทแบบนี้ครับ โอ้ ปีนี้หลายครับ ปีก่อนผมก็มาถ่ายอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลายปานนี้ครับ ปีนี้หลายคัก แต่ละพาเลทนี่ประมาณ 600 ครับ ตามที่ในคลิปผมก็ประมาณ 600 ถึง 700 กิโลครับ นี่ครับ โอ้ หลายคัก ครับ สวัสดีครับ จากจังหวัดไหนเนาะครับนี่ ลำปาง ลำปางมาใหม่เนาะ ครับผม ครับ ก็พี่น้องไทยเฮาก็เฮ็ดงานนะครับ กลางแดดเลยตัวนี้มื้อนี้ ได้เบรกตอนเที่ยงบ่ครับ
เบรกครับ
เบรกแม่นบ่ เบรกช่วง 5 โมง
ครับ 5 โมง
5 โมงเข้างาน
3 โมงครึ่ง
3 โมงครึ่ง อ๋อ โอเคอยู่ ก็มีหลบฮ้อนจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ
พักผ่อนให้อากาศมันเย็นจักหน่อย ครับ ตากไว้โอ้โมเมนต์หน่อยๆครับเนื้อที่ผมมา2 ไร่ครับเนี่ย2-3 ไร่ครับผมมาเนี่ย บ่ค่อยเห็นหน้ากันดอกเด้อครับเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ละคนก็ ต้องปิดหน้าไว้ครับเนื่องจากว่าเฮ็ดงานกลางแดดครับ
ฝุ่นครับฝุ่นหลาย
ครับแม่นทั้งฝุ่นทั้งหลายอย่างครับ
นี่แหละครับชีวิตของคนต่างแดน
ครับ มาจากจังหวัดใดล่ะครับน้ามาใหม่บ่ครับ
มาครับ มาหาเงินครับผม
มาใหม่แม่นบ่
ครับผม
จากจังหวัดใดล่ะครับ
หนองบัวลำภูครับ
หนองบัวอ้าวจังหวัดเดียวกันครับ เป็นหมู่เดียวกันครับไอวิทย์บ่ เบาวิทย์
รู้จักกันอยู่ครับ
รู้จักกันแม่นบ่
ครับผม
ผมก็อยู่ศรีบุญเรืองล่ะ
ครับ
ครับผม โอ้เจอทางหนองบัวนะครับ
มาเอาเย็น ข้างในเอาเย็น
ครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีครับผม
ครับโอ้เมื่อปีนี้คือคักแน่แต่ครับ
หลายครับปีนี้หลายครับ
เอาบ่มีผ้าเลดร่องจะมันจะบ่เน่าบ่ครับ
มันอยู่ปีหน้าครับเพราะว่า มัน มะนาวครับ
บ่เน่าแม่นบ่
ครับตะกี้ก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ
ช่วงไหนเขาจะเก็บครับบัดนี้
อีกประมาณตากไว้ประมาณเดือนครึ่งครับ
ตากไว้เดือนครึ่งแล้วก็เพิ่นก็จะ ตอนที่เก็บนี่ตัดเอาแต่หัวมันแม่นบ่
ครับผมตัดแต่หัวครับ
หมู่เจ้าก็ต้องมาตัดรับเหมาอีกทีนึง
ครับผม
โอ้ราคาดีเลยครับพี่น้องรับเหมาตัด
เนี่ยนี่ครับ
บอกหนึ่ง 70เชเกลครับถือว่าโอเค
ครับ
อันนี้นี่ค่าแรงยังไงครับเนี่ย รายวันธรรมดา
ครับแล้วมันธรรมดาชั่วโมงละ25เชคครับ
ครับผมก็ชั่วโมงละ25เชเกลนะครับอยู่อิสราเอลนะครับ ก็ค่าแรงกับบ่ได้ เพราะว่ามันมีหลากหลายครับค่าแรงหลายอย่าง บางหมองเพิ่นก็ให้ตามกฎหมายครับ แต่ว่าก็ต้องมีการหักนั่นหักนี่ไปตามหลังอีกครับ แต่หมองนี้เพิ่นให้25เลยบ่หัวหน้า
ครับผม
ครับให้25บ่ต้องหักอีกแล้วนะประมาณนั้นครับ นี่ก็ อันนี้ก็หัวหน้าใหญ่ครับ โอ้ปีนี้หลายคักอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ว่าอยู่เพิ่นเอาไว้ หลังจากที่ถอนออกมาจากไร่ครับก็ ผมก็ว่าอยู่เพิ่นคือถอนมาแบบนี้นะครับบ่ได้ตัดใบนะครับเพิ่นก็จะเอาไว้ขาย เพิ่นจะเอาไว้ขายที่หลังครับบอกยังไง เพราะว่าลักษณะการตากของเพิ่นเพิ่นจะเอาใบขึ้นนอกหัวหน้าเนาะ คล้ายๆกับว่าบ่ให้มันแห้งเร็ว
แดดมันแห้งครับ
ครับแดดมันแห้งครับบ้านนี้ครับต้อง
เยี่ยมมัน
ค่อยๆครับ สวัสดีครับบ่าววิทย์ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อ๋อมีหมู่ทั้งบ้านเดียวกันตัวนี่เนาะ
แม่ครับผม
หมู่บ้านเดียวกันมาอยู่น้ำครับ มาเดี๋ยวเฮ็ดซอย
ครับผม
มันมัดไว้เป็นตุ้มบ่
ตุ้มที่เลยครับ
อ๋อ
ถึงไม่ได้เห็นเสียกดึงแล้ว
ดึงแล้วก็เห็นเสื้อครับวางเลยมันบ่
ครับผม
ครับพี่น้องก็ตากไปอย่างนี้แหละครับ ตากไปเรื่อยๆครับ ใส่พันหมองผ้าเหรียญน้ำมันบ่นี่
แม่ครับผมใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยเนาะ บ่ให้ผมมารับเหมาน้ำบ่ครับ
มาเลยครับมาเลย
<laughs> ผมมีงานว่างๆเดี๋ยวสิมารับเหมาน้ำครับพี่น้องครับ รับเหมาตัดหัวมันครับบล็อกใหญ่ๆนึงอ่ะนั่นแหละครับบล็อกเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับ โอ้มีแต่หัวงามๆครับพี่น้องเลยพี่นะ งามหลาย ทางกลางมันบ่ได้มัดเนาะ
ครับผม
เห็นบ่
งานครับ ใส่ผมใส่เลย
ผมใส่เลย
แล้วเปิดดวง
ครับก็ สำหรับบล็อกของเพิ่นก็พุ่นล่ะครับ บล็อกเพิ่นก็จะเลี้ยงไว้ ช่วงที่มา เก็บรับเหมาครับก็จะมีบล็อกพุ่นล่ะครับ เต็มหนึ่งบล็อกก็70เชคเกลครับ ก็คลิปเก่าก็ได้ถ่ายไว้อยู่ครับพี่น้องวังปีไก่ครับ ก็เป็นช่วงที่หมดจากฤดูการเก็บเกี่ยว เรียกว่าปลูกมะเขือเทศหรือว่าแตงกวาครับ ก็จะมามีกระเทียมนี่ครับสำหรับหมองที่เฮ็ดงานหมองนี้ครับ พี่น้องไทยเฮาก็จะมาเก็บกระเทียมมา ปอกกระเทียมตัดกระเทียมเป็นการรับเหมาอีกครับ แต่ตัวนี้คือเป็นรายวันครับเป็นรายวันปกติ นี่ก็อีกงานหนึ่งครับก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับสำหรับงานอยู่อิสราเอล พาพี่พาน้องมาเบิง บ่แม่นว่าแต่มีสวนเดียวนะครับบ่แม่นไร่เดียวครับคือนี่ก็เป็นแค่ กระเทียมส่วนหนึ่งครับ กระเทียมส่วนหนึ่งเท่านั้นเองครับ ที่จริงนี่โอ้ทั่วอิสราเอลนี่บ่แม่นน้อยๆหลายแห่ง แต่ละหม่องนี่เพิ่นปลูกหลายครับ ปลูกหลายเฮ็ดหลาย อันนี้เฒ่าแก่เพิ่นไปรับซื้อมาเลยแม่นบ่ รับซื้อมาแล้วก็มาตัดขายช่วงที่เขาเอิ้นว่า เอามาตากไว้ก่อนรอราคาหรือว่ารอจังหวะเนาะ
ครับผมเขาเอาแปรรูป
ครับ ครับ เพิ่นก็จะเอาไปใส่กล่อง
คือมันถึก ครับใส่กล่องแน่ใส่บล็อกบางเทื่อก็ใส่บล็อกจริงๆครับ
ใส่บล็อกโยกขายเลยบางเทื่อก็ใส่กล่องน้อยๆครับเขาเอิ้นว่า บอกง่ายๆเฒ่าแก่เจ้าก็เป็นลักษณะพ่อค้าคนกลางเนาะ
ครับผมรับมา
เอาไปรับมาจากสวนแล้วก็มามี
แปรรูปขาย
ลูกน้องมีคนงานไทยคนไทย ให้พ่อได้ มีงานให้เฮ็ดครับประมาณนี้ครับ ครับมองนี้นี่ล่มครับพี่น้องครับ มองนี้เลด ผ้าเลดล่มครับเดี๋ยว เฮ็ดซอยน้องเพิ่นก่อนครับ มีแต่หัวใหญ่ๆครับเนี่ย <laughs> กระเทียมมีแต่หัวใหญ่ๆครับ ครับนี่ครับก็มีแต่หัวงามๆครับพี่น้อง มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแหละครับ คือว่ามาตรฐาน กระเทียมเพิ่น มีแต่หัวงามๆครับ กเลทหนึ่งนี่ก็หลายโลครับประมาณ600ถึง700กิโลครับ แต่ละพาเลท ออกจากสวนนะครับพี่น้องออกจากไร่600-700กิโล แต่ว่าถ้าเอาไว้โดนๆก็อาจจะมีน้ำหนักลดจังหน่อยครับ เนื่องจากว่าความแห้งเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับ ปีนี้หลายครับเพียบเลย อาจจะมีงานให้รับเหมาครับอีกเดือนครึ่ง ก็จะได้ มาเหมาตัดครับ ตัดกระเทียมใส่บล็อก ครับก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับสำหรับงานอยู่ ที่อิสราเอลนะครับบางก็มีหลากหลายครับ ช่วงบางมองสมมติว่าเป็นงานนาฮ้อนแม่นบ่ครับ เป็นงานนาร้อน บัดนี้พอ ช่วงที่หนาหนาวงานก็จะมีหน่อยครับ แต่ว่ามองนี้นี่จะเป็นปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศก็จะปลูกนาหนาว ปลูกช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา มกรา กุมภามีนา มื้อนี้ช่วงนี้ มะเขือเทศกำลังจะโละนะครับ ก็คือช่วงนี้ก็ต้องมีนี่ครับเป็นพืช เอามาให้คนไทยเพิ่นได้เฮ็ดงานต่อนะครับ ก็จะเป็น ให้มีงานอยู่ตลอดนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่บางหมองก็เป็นงานหน้าหนาว พอหน้าร้อนก็จะมีงานหน่อยครับ บางหมองก็ งาน เป็นงานหน้าร้อน มีงานหลาย วันนี้พ่อจังหวะหน้าหนาวก็บ่มีก็มีหลากหลายครับพี่น้องครับ ก็เฮาก็เลือกบ่ได้ครับสำหรับคนที่มาทำงานอยู่อิสราเอลก็ประมาณนี้ครับ เพราะว่าตอนที่สมัครก็บ่สามารถจะเลือกงานได้ครับว่าเราจะไปตกอยู่ไสครับก็คือเลือกบ่ได้เลยครับ ถึงคิวก็มาเลยฟาร์มงัวเรียกปึ๊บถึงคิวเฮาก็ได้อยู่ฟาร์มงัวครับ สวนส้มเรียกปึ๊บ ถึงคิวเฮาก็ได้อยู่สวนส้มก็เลือกบ่ได้ครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามาฮอดอิสราเอลปึ๊บก็ ค่อยว่ากันใหม่ครับว่า จะขอย้ายงานบ่มีงานที่ดีกว่าบ่จั่งซี้ก็ค่อยมาว่ากันใหม่ครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ เขาก็จะใช้ระบบนี้แหละครับมีการเรียกตัวปึ๊บ แต่ตกงานใดก็คืองานนั่นแหละครับก็คือเลือกบ่ได้ครับ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็เบิ่งพี่ๆน้องๆเฮาเฮ็ดงานไปนำเนาะครับเนาะก็นั่งคุยคราวหนึ่งครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับให้กำลังแรงใจ โชคชัยอินไทยแลนด์ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับแล้วก็ให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ บ่เจ็บบ่จนครับผมสวัสดีครับ โอ้น้ำครับน้ำไหลครับนั่งบ่ถึงหม่องครับ